สวัสดีครับ ครูจะสาธิตการตีคอร์ดและร้องเพลง 500 Miles Key C นะครับ โดยจะต้องเล่น Introduction มาก่อน 4 ห้อง คือเล่นคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor คอร์ด G7 เพื่อที่เราจะนึกถึงเสียงร้องหลักที่เราจะร้องก็คือเสียงโดตัวนี้ โดโดมี if you miss อ้าว เริ่มเลยนะครับไปคอร์ด C มาก่อน If you miss the train at north, you will know that I am gone. You will hear the whistle blow 100 miles, 100 mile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 . You can hear the whistle blow 100 mile. Lord, I'm one, Lord, I'm two, Lord, I'm three, Lord, I'm four, Lord, I'm 500 miles away from home. Away from home, away from home, away from home, away from home. Lord, I'm 500 miles away from home. Not a shirt on my back, not a penny to my name. Lord, I can't go back home this away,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  this away. Lord, I can't go back home this away. ร้อง3เที่ยวนะครับ แต่ว่าคอร์ดเหมือนเดิม แต่ว่าเนื้อเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง ลองฝึกดูนะครับ ในเบื้องต้นจะต้องหาเสียงร้องหลักให้เจอ เนี่ยคอร์ดเสียงอยู่ตรงนี้เสียงหลักโดโดมีแล้วก็แทนค่าลงไป if you meet นะครับ ลองฝึกดูนะครับ